ใครขี้ ใครขี้คะ ใครขี้คะ ฝนตกอ่ะไม่ได้ออกไปข้างนอกอ่ะใคร ใครอื้อใครอื้อเนี่ย เบานี่อื้อใช่ไหม เบานี่อื้อใช่ไหม ไม่ต้องเลยไม่ต้องเลยเนี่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 ย สองก้อนเนี่ย สองก้อนเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยสองก้อนเนี่ยเดี๋ยวมาม่าเก็บไม่ต้องค่ะไม่ต้องค่ะเดี๋ยวมาม่าเก็บเนี่ย โอ้มินี่หนูกลัวขี้เหรอลูก กลัวอื้อเหรอ เดี๋ยวมาเก็บให้ เอาไปทิ้งส้วมนะ เดี๋ยวมาม่าเอาที่เอาผ้ามาเช็ดเอาทิชชู่มาเช็ด อืม มีแค่นี้ใช่ไหมมีสองก้อนใช่ไหม มาไปทิ้ง เดี๋ยวมาไปทิ้ง เดี๋ยวผ้าเดี๋ยวผ้ามาเช็ดให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเอาทิชชู่เปียกมา เช็ดขาให้ รอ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 เดี๋ยวมาเอาอื้อไปทิ้งส้วมนะ อืม เนี่ย มีใครจะอื้ออีกหรือเปล่า มีใครจะให้อื้ออีกไหม หืม มินี่คะ ง่วงก็นอนซะนะลูก ง่วงก็นอนซะจะเที่ยงคืนละ เดี๋ยวพรุ่งนี้ฝนไม่ตกแล้วหม่าม้าพาไปอื้อนะ นะวันนี้ฝนตกทั้งลมด้วย ไปไหนไม่ได้ ก็พากันนอนพักผ่อนนะลูกนะ นะ ได้ยินไหมดูสิเนี่ย ดูสิเนี่ย นอกบ้านเนี่ย ดูนะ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  ดูนะดูนะ เนี่ย ฝนตกแรงมากเลยอ่ะ ฝนตกแรงมากเลย เนี่ย อืม ไปไม่ได้หรอกไปไม่ได้ อืม นะคะฝนตก ฝนตกฝนตก อืมฉะนั้นวันนี้เราก็ พักผ่อนกายา นอนกัน นอนซะนะ อืม ไม่ต้องอื้อเลยไม่ต้องอื้อเลยพรุ่งนี้ค่อยไปวันนี้ไปไม่ได้ก็หม่าม้าบอกแล้วว่าไปไม่ได้ ได้ยินไหม อืมเนี่ย เนี่ยอาณาจักรตั้งกว้างเนี่ยอาณาจักรของหนูกว้างกันจะตายเลยเนี่ย อืมแอร์หม่าม้าก็เปิดให้ละ เป่าพัดลมให้อีกต่างหาก เจ้าอะไรอีกคะ อืม ไอติมก็กินไปละ ไก่ก็กินไปละ ไม่งอนนะวาวนี่หนูไม่งอนนะ หนูไม่ต้องทำหน้าอย่างนั้นหรอก หนูไม่ต้องทำหน้าอย่างนั้น หนูไม่งอนนะ นอนได้แล้วนะ เที่ยงคืนแล้วนะ ได้ยินไหม พรุ่งนี้ค่อยไป นะลูกนะ มาม่าจะปิดไฟแล้วนะ โอยาสมินะ โอยาสมินาไซ นอนนะลูกนะ โอยาสมินาไซทุกคน บ๊ายบาย